พลังงานจะเยอะไปไหนเนี่ยครับ
Tigger พอแล้วลูก นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวก็สะดุดขามีการชุบไม่ผ่าน
บาย
Tigger พอแล้วครับ
รู้แล้วครับว่าแข็งแรงแข็งแรงมากเลยบาย
เป็นวิธีการเล่นของเล่นใหม่ของเขานะครับ เขาได้ชิงช้ากับสไลเดอร์มาใหม่ครับเขาก็วิ่งเล่นรอบๆชิงช้าครับสไลเดอร์ครับ สงสัยจะคิดว่านี่แหละเป็นวิธีการเล่นที่ถูกต้องแล้วนะครับ สนุกใหญ่เลยครับ
ของเล่นมีประโยชน์มากเลย
คุณตาคุณยายซื้อให้ครับเป็นของขวัญวันเกิดครบ2 ปีครับ2 ขวบครับ
เออตาคุณยายซื้อ
สนุกมากครับ เด็กคนนี้ครับ นี่ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนี่วิ่งมาแล้วประมาณ100 รอบครับตอนนี้ไปดูเด็กคนนี้เขาเหนื่อยครับเราตามไปดูเด็กคนนี้เขาเหนื่อยครับ มินนี่ก็มาให้กำลังใจด้วยนะ ยังครับยังไม่หยุดครับ เขายังไม่หยุดครับ เดี๋ยวจะมีการล้มแล้วก็ ร้องไห้เกิดขึ้นนะครับอีกไม่นานนี้สงสัย
Tigger เหนื่อยแล้ว
คนถ่ายเริ่มเมื่อยแล้วครับสงสัยว่าคงจะต้องหยุดแค่นี้ก่อน
จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อย การจับมือ
ไปไหนแล้วครับหลานไปไหนแล้วครับเขาไปไหนครับจะไปไหนครับ
เกือบเกือบ